หกสิบสี่อันนี้เขาบอกว่ามันมีเกณฑ์ในการจำแนกพืช พืชสองกลุ่มเขาใช้เกณฑ์อะไรในการแยก ดูช้อยอายุยืนอายุสั้นคำว่าอายุยืนคือพืชที่ต้นใหญ่ๆสูงๆนี่คืออายุยืน แต่ถ้าพืชอายุสั้นคือต้นเล็กๆผักทั้งหลาย นะคะแสดงว่าจบไม่ใช่ ใครบอกว่าอะไรนะใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่มันเทศหัวเผือกหัวมันใบเป็นแบบนี้จ้า ใบของพืชอีกสองประเภทนี้เป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยเดี่ยวหรือคู่ดูนะคะมันจะแยกใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงเดี่ยวถ้าพืชใบเลี้ยงคำว่าใบเลี้ยงคู่ตอนที่มันกำลังจะงอกมีใบเลี้ยงสองใบใบเลี้ยงเดี่ยวถ้ามันกำลังจะงอกมันมีใบเลี้ยงใบเดียว ใบของใบเลี้ยงคู่แบบนี้เรียกว่าร่างแหค่ะใบเป็นร่างแห ใบเลี้ยงเดี่ยวเส้นใบขนานเข้าใจคำว่าขนานไหมแบบนี้อีกเรื่องนึงที่หนูต้องรู้ก็คือรากถ้าใบเลี้ยงคู่รากแก้วถ้าใบเลี้ยงเดี่ยวรากฝอยส่วนถ้าหนูผ่าโคนต้นออกมาอันนี้เราเรียกว่าท่อลำเลียง ท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหารจะอยู่ชิดๆกันท่อลำเลียงน้ำของใบเลี้ยงคู่เป็นวงเป็นระเบียบอยู่อย่างเป็นระเบียบอยู่รอบลำต้นอันนี้เราเรียกว่าอยู่อย่างเป็นระเบียบแต่ถ้าอันนี้เราเรียกว่าอยู่อย่างไงกระจายถ้าถ้าใบเลี้ยงเดี่ยวคืออยู่กระจายกลับไปดูคำตอบพวกนี้ใบเป็นแบบนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือใบเลี้ยงคู่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นตัดทิ้งค่ะเหลือสองข้อ ขยายพันธุ์ได้มันเทศหัวแครอทหัวประกาศขยายพันธุ์ได้ไหม มันฝรั่งหัวเผือกหัวแห้วขยายพันธุ์ได้ไหมบ้านใครเคยซื้อมันมาแล้วไม่ทันกินแล้วมันรากมันงอกหรือแครอทใส่ตู้เย็นไว้รากมันงอกเออมันสามารถฝังดินแล้วขึ้นต้นได้ แห้วเผือกพวกนี้ฝังดินแล้วมันก็ขึ้นต้นใหม่ได้ ข้อนี้ก็ผิด เหลือมีข้อป้องกับไม่มีข้อป้องมาดูตรงนี้ประเด็นสำคัญอันคุณจะวาดมันมันต้มอ่ะกับเผือกอันนึงคือมันอันนึงคือเผือกเผือกเนี่ยมันจะมีข้อป้องมีตาไหมเนี่ยแต่ถ้ามันหนูจะเห็นว่ามันจะมีอย่างเงี้ยออกมาถามว่ามันเทศหัวแครอทหัวประกาศไชเท้าเห็นใช่ไหมสีขาวๆมันจะไม่มีข้อป้องมันจะมีแต่รากมันฝรั่งไหมเอามันฝรั่งก็ได้ ดูข้อนี่ไงข้อกระป้องข้อนี่ป้องมันเห็นไหมแต่อันนี้มันอยู่ในข้อป้องที่อยู่ในดิน อันนี้มีข้อป้องอยู่ในดินส่วนอันนี้มีรากรากสะสมอาหารว่าเราเอารากมันมากินคำตอบชัดเจนนะคะแต่ถ้าเราไม่รู้ใช้วิธีการตัดออก